งั้นรอก่อนพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมเดี๋ยวมา
ได้ครับ
แป๊บเดียว one minute
โอเค ให้รอกี่นาทีกี่ชาติกี่วันกี่ปีหนูก็รอได้พี่ไม้พูดอย่างนี้จะมีใครไม่รอพี่ เนาะ พี่จะไปเมื่อไหร่ก็ไว้หนูกลับมาก็อยู่ตรงนี้แหละนั่งแกะแม่ พี่ มากระมาสักมา เก็บทรง เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ โอ้ตาย เขินน้ำมูกไหลแล้วเอาจริง ไม่ทัน เดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะคะใคร ยังไม่แมทคือโชคดีมากๆ แต่ถ้าแมทแล้ว น่าอยากให้พี่เขาแบบ เห็นอะไรที่ แปลกๆใน TikTok เห็นอะไรที่แบบ ประทับใจใน TikTok จริงๆอยากพาไปเจอตู้เย็นนะ
หนูรู้ใช่ไหมว่าพี่ได้ยินอยู่ตลอดเวลา
เฮ้ยทำไมมันแหลกอะ
อะไรแหละคะ
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนแหลกแหลกแหลก
อะไรแหลกมันไม่แหลกนะพี่ได้ยินตลอดเวลาแล้วเพราะพี่ใส่หูฟังอยู่อะหนูไม่เห็นเหรอ พี่ได้ยินหนูคุยอยู่ตลอดเลยอะตั้งแต่เขินจนน้ำมูกไหลอะ
โอ้โห โอเค พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังอยู่
เอ
โบย
เดี๋ยวหนูพาพี่ไปเจอ
อื
entertainer โอเคไหมโอเคไหม
ม 알겠습니다
ไอเกสอ้าว เขาไปแมทพอดีเลยแต่หนูพาไปเจอตัวเต็งเวียดนาม
ได้
เก่ง เก่งมาก
โอเค พี่รอ
โอเค strong นะ strong นะ
จริงๆพี่รู้จักหนูมานานแล้วนะรู้ปะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
ตั้งแต่ก่อนหนูดังอีก
ตั้งแต่ก่อนหนูดังอีก
ใช่
พี่รู้จักหนูได้ไงอ่ะ
พี่แค่รู้จักเฉยๆพี่แค่เคยเห็น
อืม
แล้วก็รู้ว่าอ๋อเป็นคนเกาหลีอยู่ประเทศไทยฮานาฮานาฮานาพี่ได้ยินชื่อนี้มานานละ
โอ้ยฮาน่าก็ดังเหมือนกันเนี่ยทุกคน
ใช่ใช่ใช่ฮานาดังเหมือนกันนะ
แบบพี่ก็พี่อย่ายกยอพี่ไปหนูหาให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาปฏิเสธน้องเดี๋ยวน้องหาให้
ได้
อยากได้แนวไหนบอกมาบอกมาบอกมาหาได้
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
หนูเป็นไกด์พี่วันเนี้ย
หนูเป็นไกด์เหรอ
ก็ พาไปได้หมดเลย
โอ้โหฮาน่าไลฟ์ต่อไม่ได้แล้วทุกคนเขินนะเอาจริงเขินมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
พี่ยังจะถามหนูว่า เป็นใครมานั่งตรงนี้บอกเลยไม่นอนไม่รอด
จริงเหรอ
อืม
For you. Oh, my
เออ
ดูกล้องเลย
is falling apart.
ไม่ค่ะหนูเช็ดกล้องเฉยๆอืม
Maybe
อืม
no knows if I disappear.
ไม่มีใครว่างเลยอ่ะ
ก็คุยกับหนูไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวหนูหาให้ก่อนเดี๋ยวหนูหาให้ก่อน อืม
Pray for you
ทุก คนไม่
all the time.
มีใครว่าง
If I could be
จินไม่ว่าง
ไหนพี่ดูของพี่ซิว่าพี่มีใครบ้างอืม ของพี่ก็ไม่มีใครเลยเหมือนกันนะ มีคนบอกว่าพรุ่งนี้ Hannah on stage เหรอ
ใช่หนูไป reunion เฉยๆอืม
อ๋อ หนู perform on stage ด้วยพี่เคยเห็น
แต่เคย พี่ก็เคยเห็นไปเยอะอยู่นะ
ใช่พี่เคยเห็นหนูเยอะอยู่
เคยเห็นเยอะอยู่นะ
ใช่พี่เคยเห็นหนูบ่อยอยู่
โอ้ ตายแล้ว เขินนะทุกคน ดูมือมาเย็นหมดแล้วพี่หนูหนีได้ไหมหนูหนี
ไม่ให้หนูหนีอ่ะไม่ปล่อยไปหรอก
เออ หัวโขก
ถ้าปล่อยไปแล้วพี่จะอยู่กับใครอ่ะตอนเนี้ยหืม
ทุกคนอ่ะจริงๆนะไม่ได้เว้ยทุกคนจริงๆกลับบ้าน หนูปิดไลฟ์
ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้หนูอยู่บ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ฟังไม่ออกค่ะ
ฟังไม่ออกอะไรหนูกลับมาก่อนหนูกลับมาก่อนหนูกลับมาก่อน หนูกลับมาก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
อยู่กับพี่ก่อนผมสวยนะเราอ่ะ
จริง ผม
เอ๊ะ
เพิ่งสระผมมาค่ะใช่
ไฮไลท์เท่ดีพี่ว่า
ไปตอบผมมาครับ
เหรอคะ
จิจ้าไปทุกคนค่ะ
เว้ยเว้ยเว้ยกูเดี๋ยว
ปิดไมค์พี่เขาดีกว่าหนูไม่ได้ยินแล้ว ปิดไมค์ปิดก่อนปิดไมค์พี่ไปก่อน หนูไม่ได้ยินจริงๆ โอ้มาแล้ว
อ๋อเอ๊ะ
โอ้ ครับ
โอ้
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 คนนี้คนนี้คนนี้
อืม
อืม
คนไหนคะ
เอาไม่มาเมื่อกี้มาแล้วก็ไปอ่ะ มา ของเล่นไหม
Let's go to Mike.
เด้
You're really sexy.
อ่ะ 아, 왜 그래요?
<laughs> Really?
We need a
You?
어.
sexy dance.
Holy shit.
Do it. We can do it. Let's go.
Brother, why you Korea language so good?
I listen to Korean people speaking and I just copy the accent.
โอ้เก่ง มา
Oh my god, really?
ก
진 짜?
Yeah, I just listen to them.
오,
Yeah.
진짜? 대박.
Like what I said to you, Hannah, remember what I said?
와.
Yeah, I remember.
우리 집 가서 라면 같이 먹을래?
กินราเมนที่บ้านเราไหม
오, 진, help me.
하나, 왜, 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 왜?
No, no, nothing, nothing. I'm okay. I'm okay. <clears throat>
แค่ชวนกินบะหมี่เฉย
กินราเมนที่บ้านเราไหม
เออเออ
ๆราเมน
ราเมน
아, 가 위? 가위? 라면 같이 먹을래?
คาวิ no ชินชิน
No? 안 돼? 안 돼 요?
Guys, PK, PK, 6, 6, oh my gosh,
Okay, I wanna go your home.
6:30.
We together eat ramen.
<laughs> 아,
Brother, please, more sexy. This is,
more sexy.
야, 미 치겠
yeah,
That is not sexy.
다. 아,
important.
You wanna see sexy? You wanna see sexy?
Yeah, yeah.
Oh my god.
Ah.
Oh! Girls, close your eyes.
탕야, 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 야, 탕야, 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 야, 탕야, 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 야, 탕야, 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 야, 탕야, 탕야, 탕야.
Hannah, close your eyes.
Holy shit.
Stop, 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 bro!
Hey, bad rabbit.
I wanna be your girlfriend, Mike.
Come,
<laughs>
come, come from Poland. Fly, fly over, fly over, fly over.